ฮัลโหลก็ขอกราบสวัสดีสวีดัตคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะฮะอยู่กับผมในรายการ RAP'TUM Gamer เช่นเคยโอเย่นะครับผมซึ่งวันนี้นะฮะจะมาโปรโมทเซิร์ฟกันนั่นเองนะฮะซึ่งเป็นเซิร์ฟเวอร์ชัน 1.7.2 กันนั่นเองนะฮะเป็นเซิร์ฟแนวทำ quest กันนั่นเองนะฮะก็โอเคมานะฮะโอเคนะครับผมก็การสมัคร login นะฮะก็สมัครกันที่ในตัวเกมเลยนะฮะก็ไม่ต้องไปสมัครในเว็บนั่นเองนะครับโอเคนะฮะพอเข้ามาใช่ไหมคุณผู้ชมก็จะเกิดตรงไหนวะเดี๋ยวผมจำไม่ได้แล้วนะฮะอาจจะเกิดตรงไหนเดี๋ยวผมขอทับ spawn ก่อนนะครับ โอเคนะก็ทับ spawn ก็รอ 5 นาทีนั่นเองนะฮะมันจะกลับ spawn นะครับ อ๋อก็มาเกิดตรงนี้นั่นเองนะครับพอดีผมจำไม่ได้นะครับก็จะมียินดีต้อนรับสู่นะฮะก็ขอให้สนุกกับเซิร์ฟเวอร์นะฮะของเรานะครับผมแล้วก็ผู้เล่นนะฮะก็รับทำ quest MC นะครับผมก็มีโคตรเยอะนะฮะก็บอกได้คำเดียวนะครับตอนแรกผมก็นึกว่าเกิดตรงนี้ไงนึกว่าเกิดข้างบนนะครับลืมเพิ่งเข้ามานะครับโอเคนะครับตรงนี้ก็จะเจออะไรนะฮะก็จะ warp ไปรู้สึกว่าน่าจะ warp ไปตีผีมั้งนะครับ นะฮะโอเคตรงนี้มีเอาขนแกะมาแลกนั่นเองนะครับอ๋อนะครับ ตรงนี้ก็ออนไลน์รับของฟรีนั่นเองนะฮะแล้วก็รับ EXP นะฮะทุก2 ชั่วโมงเลยนะฮะ โอเคนะครับแล้วทำไมเมื่อกี้หัวใจมันลดวะ เอางง นะครับแล้วก็รับกล่องสุ่มของนะออนไลน์นั่นเองนี่นะครับผมโอเคนะแล้วก็แลกของออนไลน์เอา <laughs> เจอกิ๊กดูหมูหน่อยนะครับได้อะไรอ่ะได้อะไร ได้บัตรออนไลน์ครับคุณผู้ชมนะครับก็เอาบัตรออนไลน์นะครับมาแลกเลยนะฮะนี่นะครับก็จะได้อะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ โอเคนะครับตรงนี้ก็จะมีอะไรตกใจวะ อ๋อน่าจะเป็น quest นะฮะก็มาดูกันได้นะครับ โอ้นะครับสุดยอดนะครับ นะฮะเซิร์ฟนี้ก็เดี๋ยวจะเอากี้มาแลกก่อนนะครับ โอเคก็มี วิธีเล่นเริ่มต้นนั่นเองนะฮะก็มาอ่านนะครับก็1ก็รับของฟรีนะฮะก่อนบนเรือนะครับแล้วก็รับ quest นะที่ quest หลักนะกัปตันนั่นเองนะครับก็กด1นะครับกดเย่นั่นเองนะครับ ก็มาอ่านกันนะครับผมนะต่อมานะฮะหน้า2ก็ ระบบกิลนะก็มีระบบกิลนั่นเองนะครับ เดี๋ยวกินก่อนนะครับตรงนี้ก็มีรับของฟรีนั่นเองนะแจกของฟรีนะก็รับคุกกี้นะฮะ64 ชิ้นนั่นเองนะก็คลิกเลยนี่นะครับแล้วก็มีรับของฟรีพวกดาบนั่นเองนะฮะนี่นะครับเอานะครับนี่เดี๋ยวผมขอก่อน เอาได้มาแล้วจะเอามาทำไมอ่ะ นะครับนี่นะครับเป็นไง จุ๊บจุ๊บจุ๊บ ต่อมานะครับผมแล้วก็มาดูตรงนี้กันนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของน่าจะเป็น quest PVP นะครับเนี่ยนะครับ นะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของประจำวันนั่นเองนะฮะ คืออะไรอ่ะอ๋อน่าจะเป็น quest มั้งนะครับตรงนี้ก็ไป warp PVP นั่นเองนะฮะ warp PVP นะครับก็วันนี้ก็อยู่บนเรือนะครับ ก็ยังไม่มีอะไรเลยนะฮะตัวแถวนี้นะครับ โอเค ตรงนี้มีน้ำไหลด้วย เอา นะครับโอเคนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะเซิร์ฟสวยทีเดียวเลยนะฮะแล้วก็การตกแต่งนะครับ ก็โอเคนะฮะผมชอบนะครับ ชอบมากนะครับ ตรงนี้มีซอมบี้ด้วยนะฮะก็มี item นะฮะเอามาแลกไม้พิเศษนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างกันนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ตรงนี้ก็ผู้เล่นใหม่นะฮะก็รับ quest ที่นี่ก่อนเลยนะครับนะฮะก็กดเลข1ใช่ไหมเมื่อกี้เขาบอกกดเลข1แล้วก็กด yes นะครับ yes นะฮะต้องมีทับปะ นะ quest หลักอัศวินใหม่นะครับผมไปพบ quest หลักทหารที่ป่าอะไรวะป่าทางเติมอะไรวะป่าทางตีมอสอ๋อนะครับ โอเคนะครับแต่ผมยังไม่ไปแล้วกันเนาะนะฮะมารีวิวในเซิร์ฟเวอร์ก่อนครับว่ามันมีอะไรกันบ้างนั่นเองนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะมี มาแลกอะไรวะ <coughs> อ๋อน่าจะเป็นเงินนะครับผมมันนี่นะฮะอันนี้มันคืออะไรวะเนี่ย <laughs> โอ้สะพานโอ้โหสะพานนี่แบบ อย่างเล็กอะคุณผู้ชม <laughs> นะครับ เนี่ยยื่นหยดเดียวเดียวดายนะครับ นะครับ โอเค ตรงนี้นะฮะมีบ้านนะครับ ก็เป็นร้านขายอาวุธนั่นเองนะครับ โอเคนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ ปั๊บนะก็มี NPC นะฮะยืนกันอยู่นะครับ โอเคนะครับร้านขายอาวุธมีอะไรกันบ้างนะฮะก็มีธนูนั่นเองนะฮะก็เอาของมาแลกนั่นเองนะครับ เอาเงินมาแลกนั่นเองนะฮะ อ๋อนะครับโอเค นะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นร้านขาย ชุดเกราะนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ ปั๊บโอ้นะครับ ว้าวนะครับ รู้สึกว่าน่าจะมีชั้น2ชั้น2มีไหมไม่มีนะครับ ชั้น2ไม่มีนะฮะชั้น3มีไหม <laughs> ขึ้นไปดูดิไม่มีนะครับ มีกล่องเปิดได้ไหมไม่ได้ นะครับ ไป ปั๊บปั๊บตรงนี้มันคืออะไรเอ่ยนะฮะ G อะไรเนี่ยมีอยู่ G <laughs> นะครับผมโอเค ตรงนี้รู้สึกว่ามันยังไม่มีอะไรเลยนะฮะโอเคนะตรงนี้เป็น quest ตกปลานะฮะเห็นศาลาริมน้ำแล้วนั่นเองนะครับ หรือเปล่านะครับอ๋อนะฮะก็เป็น quest ตกปลานั่นเองนะฮะก็น่าจะแบบเอาของมาแลกเป็นสายปีกนั่นเองนะฮะ โอ้นะครับ โอเคนะตอนนี้ก็มีคนอยู่ประมาณไม่กี่คนเองนะครับ ก็ระบบถือว่าโอเคเลยนะฮะเซิร์ฟนี้นะครับ โอเคเรากินก่อนนะครับหิวบ่อยมากเลยนะฮะเซิร์ฟนี้นะครับโอเคนี่ยิงกันเป็นบอยแบนด์เลยนะฮะเนี่ย อ๋อนะฮะ อะไรท็อปอะไรสักอย่างนะท็อปการค้านั่นเองนะครับ นะฮะตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของเอาของที่ drop นั่นเองมาขายนะฮะโอเคไหนเราลองเข้าไปดูกันหน่อยนะครับ นะครับนะฮะก็เอามาแลกเป็นเงินนั่นเองนะฮะหรือเป็นอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ โอเคนะครับ นะฮะตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะมีแอดอยู่คนหนึ่งนะครับผมโอเคนะร้านขายอาหารนั่นเองนะฮะ อ๋อกระตุกกระตุก <laughs> นะครับโอเคนะครับเป็นพ่อครัวนั่นเองนะครับ นะฮะเซิร์ฟนี้เน้นทำ quest อย่างเดียวนะก็ไม่ค่อยเน้นเติมนะครับก็ถ้าใครอยากเติมนะก็เติมกันช่วยกันนะฮะ ก็จะได้เล่นกันเป็นนานๆนั่นเองนะฮะก็จะเป็นในส่วนของปีกนั่นเองนะครับน่าจะเป็นปีกนะฮะใส่ปีกได้ด้วยนะครับ นะฮะตรงนี้ก็เป็นของเติมจ้านี่ของเติมนะครับก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะฮะก็เติมกันที่ในเว็บเลยนะครับ นะครับ โอเคนะก็ถือว่า quest เยอะนะฮะ quest เยอะพอสมควรนะครับผม นะฮะเขาจะทำหมดหรือเปล่านะครับผมก็มีของเติมเยอะมากนะครับ ก็ถือว่าใครถ้าเติมเยอะก็เป็นแบบเทพทูเลยอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับ นะฮะเอ๊ะรู้สึกว่าเห็นอะไรแวบๆสลาม ตาย ตายครับเรียบร้อยนะฮะแล้วก็เอาไอ้ที่ drop จาก slime นะฮะไปขายนั่นเองนะแล้วก็จะได้เงินนั่นเองตายนะครับรู้สึกว่า slime แถวนี้เยอะมากนะครับแล้วก็มีวัวด้วยนะครับนี่ ตายตาย <laughs> นะ คนมันหายไปไหนกันหมดวะเนี่ย มาลุมอะไรกันเนี่ย กูไม่ได้เป็นดาราเนี่ยมาลุมกันทำไม ไปละ <laughs> ลุมกันเป็นบอยแบนด์เลยนะครับตรงนี้มีวัวด้วยนะครับผมอ้อ ตาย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  ตายอุ้ยแม่งอุ้ยแม่งแหลกแม่งแหลกอุ้ยไข่ มีไก่ด้วยเอ้ยตีไก่ตีไก่ตีไก่โอ้โหแล้วแม่งกว่าจะตายคุณผู้ชมดู แล้วดูแม่งกว่าจะตายโอ้โหตีเป็น10 รอบเลยเนี่ย ไก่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  ไก่หรือเป็ดไก่หรือเป็ด <laughs> เรียกไม่ถูก เป็ดเป็ดหรือไก่ โอเคนะครับก็มีหมูอยู่ข้างบนด้วยนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมเลยมันคืออะไรเนี่ย น่าจะไป warp ตีมอส slime นั่นเองนะครับผมอ๋อนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของน่าจะเป็นซ่อมของฟรีนั่นเองนะฮะนี่นะครับ นะฮะตอนนี้หิวแล้วเกือบตายนะครับ กินก่อนกินก่อน โอเคนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของว้าไปหมู่บ้านที่2นั่นเองนะครับ ตรงนี้คืออะไรเอ่ยพ่อมดนั่นเองนะครับโอ้นะฮะ นะเดี๋ยวปิดบ้านก่อนนะครับเดี๋ยวมันเข้าไปข้างในนั่นเอง นะครับโอเคนะเซิร์ฟโดยรวมก็ประมาณนี้นั่นเองนะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันนะครับ ว่ามันมีอะไรอีกไหมนะครับโอเคนะฮะ map ก็โอเคนะช่างแบบใหญ่มากนะครับเอาแล้วใครมาทิ้งอะไรวะเนี่ยนะครับ โอเคนะก็โดยรวมก็ประมาณนี้นั่นเองนะครับผม เอาละครับผมถ้าใครชอบนะฮะก็อย่าลืมเข้ามาเล่นเซิร์ฟนี้กันนั่นเองนะฮะก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ชัน 1.7.2 กันนั่นเองนะฮะก็เป็นเซิร์ฟเกี่ยวกับการทำ quest นั่นเองนะก็เน้นเติมด้วยนะครับผมก็ช่วยๆกันนะครับผมสำหรับเซิร์ฟนี้นั่นเองนะก็ถือว่าน่าเล่นพอสมควรเลยนะฮะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับ IP เซิร์ฟนี้นะฮะก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะครับผมก็ไป copy แล้วก็ไปใส่เล่นกันได้เลยนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนเลยนะฮะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์นะก็อย่าลืมกด Subscribe นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั่นเองนะฮะแล้วก็ไม่พลาดสิ่งใหม่ๆจากผมนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนเลยนะฮะแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายจุ๊บๆ
หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ของผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามปุ่มสีแดงด้วยนะครับแล้วอย่าลืมเข้ามาติดตามที่ Facebook ด้วยล่ะขอบคุณนะครับบ๊ายบายจุ๊บ